สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายน้อยได้มาฮอดบ้านพ่อปู่แม่ย่าที่กาฬสินธุ์แล้วเนาะ เฮามาเบิ่งบรรยากาศบ้านพ่อปู่แม่ย่ากันเนาะ ว่าสิจะเป็นจั่งใด บรรยากาศรอบๆ บ้านเนาะ ยายน้อยสิถ่ายให้เบิ่ง อันนี้หม่องจอดรถ ร่มรื่นดี เวียนหัวแน่บ่ นี่ ผักแม่ย่าเพิ่นปลูกไว้ นี่ อันนี้บักถั่วพู นี่บักถั่วพู หัวก็เป็นหมากน้อยๆ เป็นหมากน้อยๆ อันนี้ลูกบักเดือย ไผบ่เคยเห็นบักเดือย บรรยากาศ ยายน้อยพาย่างเบิ่ง ผักริมฮั้ว สารพัดผัก แต่ยายน้อยบ่ฮู้จักชื่อหมดดอก จักว่าชื่อหยังแน่ อันนี้สิเป็นบ่อปลา เฮาสิมาย่างริมฮั้วไปเนาะ ย่างริมฮั้วไป ว่ามีหยังแหน่ จั่งค่อยย่างไปของเกาะกลาง โอ้ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ สูง ปลูกโดนละหลายปี อันนี้บักมี่ เป็นหน่วยอยู่ เห็นบ่ เห็นหน่วย <laughs> กำลังเป็นหน่วยน้อยๆ นี่ เขาเอิ้นอะไร หำบักมี่บ่ อันนี้ มะมี่ ขนุน อันนี้สิเป็นทุ่งนาของอาอา นี่เป็นสระปลา แต่ว่าหญ้ามันขึ้นฮก ก็เลย พอดีพ่อปู่บ่ค่อยสำบาย บ่มีไผดูแลมัน บัวกำลังออกดอก บัวริมบึง อันนี้ก็สิเป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนา โอ้ย ถ้าออกสี ถ้ามันเหลืองนี่คือสิงามเนาะ ต้นหมากมี่ ต้นขนุน อันนี้ต้นหยังบุนี่ ลำดวน ลำดวนบ่ อันนี้ไผบ่ทันได้เคยเห็น แม่นหมากสมอบ่นี่ นี่แหม คือสมอเนาะ สมออยู่เด้ แม่นบ่ พ่อแม่พี่น้อง ไผฮู้จัก กำลังออกหน่วย นี่ ย้อนแสงบ่ ย้อนแสง กำลังออกหน่วย ลูกสมอ เฮาย่างข้ามไปได้บ่ หก อันต้นมะแข้ง อันนี้บรรยากาศหลังบ้าน หม่องบ้านหลังนั้นก็เป็นบ้านคุณอา บ้านน้องสาว อันนี้ต้นหยังบุ โห ป่าบวบ ป่าบวบคุณย่า คุณแม่ย่า โอ้ กอไผ่กอบักใหญ่ โอ้ย ปลาหลาย อันนี้สระปลาอันคุณอา บรรยากาศ ปลา โอ้ย บ่อึดอยู่อึดกิน อันนั้นสิแม่นผักกระถิน ผักเกษตรน้ำเนาะนั่นน่ะ นี่ ผักเกษตรน้ำ ไปต่อ ไปต่อเฮา เลาะเบิ่ง อันนี้เล้าข้าว เล้าข้าวพ่อปู่แม่ย่า หน่อไม้ ตาแกงแซ่บแท้นี่แหม กำลังออกหน่อ คืออยู่บ้านยายน้อยเลย บ้านยายน้อยฟันถิ่มแล้ว มันปลิวไปใส่บ้านคนหลาย ที่มันน้อย ให้มันกว้างคือกันนั่นแหละ พันธุ์เดียวกัน อันนี้บวบนะ ย่างมาทางนี้ ให้เบิ่งต้นบักนาว เป็นหน่วย มันดก มันดกหลาย มันหล่น เห็นปะ บ่กิน เก็บ บ่มีคนเก็บกิน บ่อึดอยู่ บ่อึดกินหลาย ย่างชมบรรยากาศไปเรื่อย อึบ นี่บ้านคุณอา พื้นมันแฉะแน่ เพราะว่าฝนมันตก ก็เลยย่างยาก หมาเห่า กระท่อมน้อย กระท่อมนั่งเล่น ไว้ให้คุณปู่เพิ่นมานั่งเล่น มานอนเล่น ช่วงนี้เพิ่นบ่สำบายเนาะ อาการบ่ค่อยนั่น ก็เลยบ่ได้ออกมานั่ง บักม่วง โอ้ เป็นเด็กน้อยนั่งเล่นเลยเนาะ มีหม่องนั่งเล่นพร้อม โอ้ อันนี้บักเฟือง น่าสิแม่นบักเฟืองหวาน หล่นถิ่มแล้วบ่มีผู้กิน ฟุย มันหล่น กระท่อมน้อย ปลายนา เย็นดี เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ยายน้อยพาเบิ่งรอบๆ บ้านของพ่อปู่แม่ย่าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปไว้แค่นี้ละ พอมื้อหน้ายายน้อยสินำเสนอคลิปใหม่ๆ มาอีก สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า